สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการสร้างไอคอนนะคะ มาไว้หน้าจอมือถือแบบนี้นะคะ ให้เป็นไอคอนแล้วเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปได้ง่ายได้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะเข้า Google Chrome ไปนะคะ ก็จะเข้ามาหน้าค้นหานะคะบน Google ก็ให้ทุกคนนะคะเข้าเว็บไซต์ที่ทุกคนต้องการนะคะ ก็ ตัวอย่างเนาะเดี๋ยวจะเข้ากระปุก .com นะแล้วจะสร้างไอคอนไว้บนหน้าจอโทรศัพท์นะคะ พอเข้ามาหน้าของกระปุกนะคะ ก็เป็นหน้าเว็บไซต์นะคะ ทีนี้เนาะด้านบนขวามือนะคะ ขวามือบนจะมีจุด 3 จุดอยู่นะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนคลิกนะคะ จุด 3 จุดนี้ แล้วก็ให้เลือกที่คำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะ ตรงนี้ชื่อมันยาวไปเนาะเราจะ ลบนะคะ ให้มันเหลือสั้นกว่านี้นะ เผลอลบหมดเลย <laughs> ก็เดี๋ยวพิมพ์ใหม่นะคะ เป็นคำว่ากระปุกเฉยๆเนาะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าเพิ่มอีกรอบนะคะ ค่ะก็เรียบร้อยนะคะ ให้ทุกคนไปเช็คดูบนหน้าจอนะคะ ออกจากหน้านี้เลยเนาะ แล้วก็เข้าไปเช็คดูนะคะว่า ไอคอนเราอยู่ตรงไหนเอ่ย มันมีหลายหน้านี่ง่ายกระปุกนะคะ ลองคลิกเข้าไปดูนะ เราสามารถกดค้างบนหน้าจอแล้วก็เลื่อนไปนะคะ เพื่อที่จะนำไปเก็บไว้หน้าอื่นได้นะคะ นี่นะคะก็คลิกไอคอนแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะคะ ง่ายๆสะดวกสบายนะคะ เราไม่ต้องมาคลิกลิงก์เข้าเว็บอีกเนาะ ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ ไอคอนนี้นะคะเราก็สามารถกดค้างไว้แล้วก็ย้ายไปไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ย้ายไปไว้หน้าอื่นให้อยู่กับหมวดหมู่ที่เราตั้งค่าไว้ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะง่ายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้รถด้วยนะคะขอบ